นี่ก็ขุดร่องครับเทคาน
แม่นบ่นั่นหนูตัวเราฮะมันบอกว่าไม่ได้ดอก เพราะว่าเขาผู้เอง ผู้นำ
ครับนี่ก็เป็นแบบนี้
ฮะ ยก
เอ๊ะ
ยันมาเนี่ย
เอออย่าบอกตี มาตีมาดิ
ยกคุยกันนะ
แก้ปันยืนเลย
ยกขึ้นนะ
ยกก้นมัน
ยกก้น
ตองอีกยกขึ้นอีกตองอีกลึกเลยทั้งนั้นนะพอ
ตอกไว้มาบุญเจ็บ
ดูเลย
ตอกโหนะยกขึ้นยกก้นเออ
มัน
คาแล้วคาเลย
เออราคาเนี่ยเลย
อ๋อมันไม่ได้องศามัน
สูงไปเดือดแล้ว
ก่อนที่มัน
นะเอาก้อนหินเอาก้อนหินห้องเจอปะ
ห้องไว้
โอเค
หาแต่กูน้อยนะมานุ เฮียนล่างเบะมาเบะล่างไม่ได้บ่โอ้เบะ
โอ้
สามดอก
ไอ้
ครับอันนี้เก็บกันนะครับ
มันเป็น
อาทะเลคุณครู
<laughs> หลาย
คุณครู
หลายภาษาเนี่ย
กันดอกว่า
ทำยังไงนะตรงนั้นน่ะหัวมุมน่ะ
เอาไหน
หัวมุมน่ะ
เอาเหล็กมาคล้องเหล็กเลย หัว หาเหล็กสั้นๆน่ะยิงโค้งมันน่ะโค้งมัดเลย มัดต่อกันน่ะ
นี่ โค้งเซอร์มัดเซอร์เดียว
โค้งใส่เลย
ประมาณนี้
ตัวไหนพี่อ๋อ
มุม
จับตัวอีโพ ก็ไปหาลวดก่อน
อ่าลูลาไปหาลวดมามัด ครับ ครับตอนนี้กำลังอันนี้ครับทำคานนะครับ ทำแบบคานอยู่ครับ เอาตัวโค้งเลยบ่
เออรับตัวนั้นก็ได้
เอาตัวโค้งก็ได้มาจ้ะโอเคเอาตัวโค้งก็ได้เอาเสื้อตัวยาวพี่นะเฮ้ยตัวเนาะพี่เนาะ เลือด แมน
เอ้ยนั่นล่ะ
เนี่ยเอาตะกอน
เข้าก่อนอีโพ
ครับมา
เอ๊ะ
ดับตัวยูไปนั่นแหละตัวเอลนั่นแหละตัวเอลนั่นแหละ
เอาไว้ตัวนึงบ่ นี่เอาแต่ตัวนี้ เอาสองตัวเอาบ่สองตัวก็พอแล้ว
แม่นใส่ตัวใต้มันถึงน่ะ
โอเคโอเค โอเคครับวันนี้ น้องโจ้กกอกนะครับ เจาะอย่างเดียวครับ แทงรูอย่างเดียวครับน้องโจ้วันนี้ครับนี่ น้องโจ้เขาชอบแย่นะครับ
สองเงี้ย
<laughs> ยิง
ไอ้สองเงี้ยก็ไม่สองเงี้ย
โจ้กำลัง นะโจ้ทำอะไรโจ้นี่ น้องโจ้คนขยันนะครับ ยิงอย่างเดียว โยกโยกครับโอเค โอเคครับน้องโจ้ก็ช่วยงานนะครับอันนี้ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับน้องโจ้ขยันมากนะครับ ช่วยกันนะครับ นะครับนี่ก็คือเจาะ เหล็กสอด เพื่อที่จะทำคานนะครับ ออกมาข้างนอกครับช่วยกันครับคนละไม้ละมือครับ อันนี้คือน้องเขยบ่าวถินนะครับผมที่ยืนใส่เสื้อฟ้าใส่หมวกครับ อันนี้ก็บ่าวนอนบ้านกกตูมนะครับ โจ้บอกว่าม้วนกุ๊บมาโจ้วะ
โจบอกว่าม่วนกุ๊กนะคะแปลว่าอะไรพี่กุ๊ก
ฮะ
กุ๊กแปลว่ามากใช่ไหม
ใช่สนุกมากอะไรประมาณนี้
กุ๊กแปลว่าสนุกมากเป็นภาษาภูไทยใช่ไหม
<laughs> กุ๊บไป ครับม้วนกุ๊บภาษาแบบอันนี้อยู่แล้วครับทั่วไปครับ ครับตอนนี้ก็ช่วยกันครับตอนนี้กำลังตีแบบคานอยู่นะครับ เพราะว่าทำไปเนาะ มาช่วยกันครับ เสื้อสีเขียวก็ลุงนะครับมีลุงพลอ๋อรัชนีแล้วก็ อิ่ม กินให้อ้วน ตายอะไรประมาณนี้ครับ ใส่หมวกทหารก็บ่าวต่อยครับ แล้วก็มี อ๋อรัชนีแล้วก็ลุงคล้ายนะครับใส่หมวกแก๊ปถือค้อน ตีเตาตะปูก็ ลุงคล้ายนะครับ ช่วยกันครับ คนละไม้ละมือ ครับ อันนี้ก็ทางช่างบ้านกกตูมนะครับ ช่วยกันนะครับ แบบแล้วก็วัดระดับน้ำไปด้วยครับตอนนี้ก็กำลัง วัดระดับน้ำไปด้วยนะครับช่วยกันครับ คนละไม้ละมือ นี่คือ ย่าหนิงครับ
เออตีเลย
เจ๊ปาน ช่วยกันนะครับ
ตีเลยได้เลย
ใช่
นะตี
เล็กเล็กก็ตีเฮาบ่ฮะ
เออเออ
เอาได้ครับ
ตีเฮาอยู่เนาะเล็กกันเนาะ
เอา
เล็กตีเล็กกับเฮา
เดี๋ยวจะเฝ้า ปาน เดี๋ยวต่อสักก่อน
ก็มีเฮามีงอ
เขา
เอาเหลือ
โอเค
ตีว่าเขาก็ได้
เอาสูบสักก่อนเออ
เอาใหม่เอาดอกใหม่
เอากระยาเอา
โอเคสุดยอดเลยครับ แค่ไปยุงได้โอเคแล้ว โอเคนะครับ ยาดีก็มีการมัดลวดนะครับ เอาลวดมามัดเหล็กครับ มัน
เอานี้ลงเอานี้ลงแล้วเขามัดเลย
ครับนี่ก็คือการเจาะนะครับเจาะเพื่อใส่เหล็ก คานนะครับ เพราะเป็นปูนคานเก่าครับต่อใหม่ครับ เพื่อจะ สอดเหล็ก ใส่เหล็ก ใส่คานใหม่นะครับผม อันนี้ก็คือ พ่อบ้านของ คุณบรรทมนะครับ มาช่วยนะครับ พ่อบ้าน คุณบรรทมมาช่วยครับมาช่วย ทีมลุงพลนะครับ งาน จิตอาสานะครับวันนี้ช่วยพอดีแกว่างแกก็เลยมาช่วยครับผม บางคนก็เสิร์ฟน้ำนะครับ นี่ เดี๋ยวเลยนะ นี่พ่อใหญ่เลย
แข็งมงแข็งแข็ง
โอเคเอาเลย ขอบคุณครับขอบคุณ
เขานั่นหรอวะ
ลงแจกน้ำนะครับวันนี้ครับ ทั้งทำเอง ทั้งทำเองทั้งบริการน้ำ ตี ตีโป้มือเลย
ลงจังน้อยพอมัน
ตีไปแล้วตีเบ้าต่อยเลยบ่ สั้นเลยบ่
มาหัวตาไล่เลย
โอเค นี่คือเบาต่อยกกอกครับผมโอเค